สวัสดีครับผมกับสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ พิมพ์เศียรบาทนะครับ หรือว่าเรียกกันอีกว่าพิมพ์เศียรโล้นนะครับ พิมพ์ไกเซอร์เศียรโล้นนะครับ ตามประวัตินี้ก็สร้างในยุคต้นๆนะครับ เป็นพระยุคต้นของวัดระฆังนะครับ ลักษณะแตกลายงานะครับ แตกลายคามสังคโลกนะครับ สีจะเป็นสีขาวหม่นนะครับ เป็นสีงาช้างนะครับเนี่ยนะครับ ออกเป็น ฐานวัว5ดอกเนี่ยองค์นี้จะสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่แตกลายคามแตกลายงานะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับ พระเจ้าไกเซอร์วิลเลียมนะครับ ตามประวัติก็สมเด็จ นะครับ รัชกาลที่5เรานะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ เสด็จประพาสยุโรปนะครับ คือเยือนยุโรปครั้งแรกนะครับ ไปที่ประเทศเยอรมันนะครับ สวยจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ แล้วก็นำพระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับ ติดใน กระเป๋าฉลองพระองค์นะครับ นี่ก็โดน มีเรืองแสงมีอะไรนะครับ ท่านที่ ศึกษาประวัติอยู่แล้วน่าจะทราบจะรู้ดีนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ ที่แม่พิมพ์นะครับออกมาแกะเกิน นะครับ สมบูรณ์นะครับ จะมีกรอบกระจกบังคับแม่พิมพ์นะครับ พิเศษนะครับ พระพักตร์กลมมนนะครับ นี่นะครับ พระอุระจะใหญ่นะครับ อยู่บนฐานสิงห์นะครับ มีบัว5เม็ดรองอยู่นะครับ ใต้องค์พระนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ หรือพิมพ์เศียรบาทเศียรล้นนะครับ แล้วแต่จะเรียก เป็นพระยุคแรกๆนะครับ ความงามจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ ดูธรรมชาติ ให้ดูเอาที่เนื้อพระนะครับ ศึกษาเอาตามเนื้อพระนะครับ มวลสารผสมนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ พระยุคต้นนะครับ จะเป็น น้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่นะครับ มีลักษณะ จะเงาอยู่นะครับ มี มวลสารเยอะนะครับตามประวัติที่บันทึกไว้มีนะครับ มีแต่รอยแตกลานใหญ่เล็กนะครับ เส้นหวายนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนตัวกอไก่นะครับ สวยงามจริงนะครับวันนี้ช่องส่องพระเสือบนนำมาเสนอให้อีกหนึ่งองค์นะครับให้ดูนะ มูลค่าพระองค์นี้อยู่ที่นะครับหน้าพระอยู่ที่5 ล้านบาทนะครับ ช่องส่องพระเสือบนนะครับเปิดไว้ที่5 ล้านนะครับก็บัว5 เม็ดนี่แหละครับ เห็น สร้างโดยตามประวัติก็มีคนมาทำคลิปนะว่าให้อยู่ พระศรีอริยเมตไตรนะครับ พระพุทธเจ้า องค์ที่5ที่จะอุบัติขึ้นในภัทรกัปนี้นะครับของ ศาสนาพุทธเรานะครับ ดูเอากันนะครับตามเนื้อพระพิจารณาตามเนื้อพระนะครับ แท้ทันถึงยุคนะครับหรือเปล่านะครับ แต่องค์นี้เสือบนขอเปิดที่ราคา5 ล้านบาทนะครับพิมพ์ไกเซอร์ สวยสดงดงามนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ ดูความหนานะครับ ไกเซอร์เป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งที่ นะครับผู้มีไว้ครอบครองแขนเดี่ยวนะครับ สุดท้ายนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ กับช่องส่องพระเสือบนนะครับอยาก ดูองค์จริงเดี๋ยวจะฝากทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับติดต่อสอบถามราคานะครับพูดคุยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ